เจริญพร ผู้ปฏิบัติธรรมผู้มีบุญทุกท่านนะ ตอนนี้ก็เป็นตอนที่สามสิบสอง ในเรื่องของปฏิจจสมุปบาททำให้ไม่เกิดได้อย่างไรนะ เราก็มาช่วยกันเจรไน ตามคำตรัสของพระพุทธองค์นะทุกประการนะ อย่างเรื่องของปฏิปทาที่สบายต่อนิพพานเนี่ย มันจะสำคัญลงที่ตัวเรื่องเวทนานั่นเองนะซึ่งมาจากหกทางนะ ซึ่งท่านก็จะไล่ทีละทาง แล้วก็ไล่ทีละลักษณะนะ เดี๋ยวเราลองมา พิจารณาดู ว่า ท่านพิจารณายังไงที่ท่านให้หรือให้พวกเราเนี่ยพิจารณายังไงตามท่านถึงจะเป็นที่สบายต่อนิพพานแต่ต้องรู้ไว้ก่อนว่านิพพานคืออะไรนะนิพพานก็คือการสิ้นราคะ โทสะโมหะสามตัวนี้นะ ซึ่ง การสิ้นราคะโทสะโมหะเนี่ยที่มาจากเวทนาก็เพราะว่าเวลามีสุขเวทนาเกิดขึ้นเนี่ยถ้าไม่รู้จักเนี่ยมันจะเกิดราคะนะหรือราคะนุสัย ตามนอนเรื่องเนี่ยท่านบอกว่าจะทำที่สุดแห่งทุกข์ไม่ได้นะถ้าถ้าเป็นอย่างนั้น หรือเกิดทุกขเวทนาขึ้นแล้วไม่รู้จักเนี่ยมันก็จะเกิดโทสะเป็นปฏิฆะนุสัยนอนเรื่องนะอันนี้ก็จะทำที่สุดแห่งทุกข์ไม่ได้ หรือเกิดอทุกขมสุขหรือ อุเบกขาเวทนาก็ได้ที่เราพูดพูดกันนะ ถ้าไม่รู้จักโครงสร้างของมันนะ ก็จะกลายเป็น เผลอเพลินโมหะไปนะ จะทำที่สุดแห่งทุกข์ไม่ได้ก็คือไม่ได้ละไอ้ตัวโมหะตัวเองดังนั้น เวทนา ถ้าสุขแล้วรู้จักก็จะไม่มีราคะอย่างนี้รู้จักโครงสร้างของเหตุปัจจัยต้องเข้าใจก่อน มีทุกข์แล้วรู้จักโครงสร้างของเหตุปัจจัยว่าไม่ใช่เรานะไม่ใช่เราก็จะไม่มีโทสะแล้วก็ตัว อทุกขมสุขก็เป็นโครงสร้างคืออุเบกขาเนี่ยเป็นโครงสร้างเหมือนกันก็ ก็จะไม่มีโมหะอย่างนี้เป็นต้นก็ต้องเข้าใจกันว่าเอ๊ะทำไมตรงนี้ถึงเป็นปฏิปทาที่สบายต่อนิพพานเพราะจริงนิพพานก็คือ การสิ้นราคะโทสะโมหะซึ่งถอยมาก็คือมาจากตัวเวทนาอย่างนี้เป็นต้นนะ อันนี้มาดูว่าเวทนาหกทางที่พระเจ้าท่าน ให้พิจารณาเนี่ยค่อยๆเรียบเรียงไปตามเหตุปัจจัยของกระแสปฏิจจสมุปบาทนะ อันที่หนึ่งก็อย่างที่พวกเราเห็นอยู่แล้ว ตากระทบรูปเห็นไหมทำให้เกิดจักขุวิญญาณอย่างนี้ นะก็พิจารณาโดยนัยยะ ของไตรลักษณ์ทีละอย่างก็ได้นะ พิจารณาเรื่องความความของความเป็นอนัตตาก็ได้สำหรับคนที่ชอบใช้ปัญญาอย่างนี้ อย่างตาเนี่ยก็เป็นอนัตตานะก็คือไม่ใช่ตัวตนใช่ไหม รูปภูเขา ท้องทุ่งกระต๊อบนะ ผู้คนที่เดิน ผ่านแถวนี้แล้วกันนะผีเสื้อด้วย เห็นเห็นคนเดินไหม มันจะเห็นบ้างนะ มีคนเดินรูปคนก็แล้วแต่ตากระทบตาก็เป็นอนัตตา ทั้งรูปภูเขา รูปทุ่งหญ้ากระต๊อบผู้คนที่เดินนี่ก็เป็นอนัตตางั้น จักขุวิญญาณจึงเป็นอนัตตานะหมายความว่าเพราะสิ่งที่ถูกเห็นมันเป็นอนัตตาเนี่ยไอ้จักขุวิญญาณมันจะเป็นอัตตาไปได้อย่างไรนะ จักขุสัมผัสก็เป็นอนัตตาใช่ไหม นั้นเวทนาที่เกิดขึ้นจากรูปเนี่ย สุขจากรูปและกันที่รูปสวยเนี่ยก็เป็นอนัตตาถ้าเห็นอย่างนี้แล้วเออจะไปมีราคะกับเสียงที่ไม่ใช่ตัวตนไปได้ไงนะหรืออ่ะมีเสียง คนสวิตพูดคุยกันเราฟังรู้เรื่องไหม นะไม่ไม่ได้รู้เรื่องนะฉะนั้น ทุกเวทนา จากภาพรูปคน ชาวสวิตเซอร์แลนด์ที่เดินอยู่แถวนี้เห็นไหม ก็เกิดขึ้นแล้วก็ ก็เป็นอนัตตาไม่ใช่ตัวตนก็ไม่มีโทสะนะกับรูปที่เห็นหรือจะเป็นรูปผึ้งรูปอะไรต่างๆนี้เป็นต้นนะ อ่ะ ดูแล้วเป็นใจเป็นกลางกลางอทุกขมสุขใช่ไหมก็เป็นอนัตตานะสามตัวเนี่ยเวทนาเป็นอนัตตาอย่างนี้ ก็ละราคะโทสะโมหะก็สบายต่อนิพพานไหม นั้นหลวงพ่อจะขอเน้นให้เห็นโครงสร้าง ที่กระชับเข้ามาเลยนะอย่างเช่นเรื่องของ เสียงอย่างนี้เป็นต้นนะเรื่องของเสียงอย่างนี้ เสียงก็เป็นอนัตตาที่ทำให้เกิดไอ้ตัวสุขทุกข์เนี่ยไม่ว่าจะเป็นเสียงใกล้เสียงไกลเสียงหยาบเสียงละเอียดนะเสียง คำสรรเสริญเสียงนินทาในอดีตที่ผ่านมาใช่ไหม อดีตที่ผ่านมาตั้งแต่วัยเด็กที่ได้ยินเสียงมามากมายเนี่ยนะเสียงมันเป็นอนัตตา เพราะฉะนั้นไอ้ตัวสุขจากเสียง มีฝรั่งโบกมือให้นะหลวงพ่อก็โบกมือ ตอบรับพูดกันไม่รู้เรื่องหรอกแต่ก็ที่ว่าเนี่ยในเมื่อเสียงที่เขาพูดมาเนี่ยเป็นอนัตตาใช่ไหม ไอ้ความสุขจากเสียงมันก็เลยเป็นอนัตตานี่ไงจะเป็นเสียงสรรเสริญเสียงนินทา ทั้งในอดีตที่ผ่านมาแล้วกันนะตั้งแต่วัยเด็กเห็นไหมนึกถึงตัวเอ๊ะทบทวนไปสิเอ๊ะเสียงมันก็ดับไปนี่มันเป็นอนัตตานี่ใช่ไหมเพราะฉะนั้นไอ้สุขจากเสียงมันก็เป็นอนัตตาก็เลยไม่มีราคะนะ ทุกข์จากเสียงอาจจะเป็นเสียง ที่ไม่ไพเราะเพราะพริ้งก็ได้นะเสียงอะไรที่ไม่ไพเราะเพราะพริ้งแล้วกันเสียงติฉินนินทาแต่มันดับไปแล้วนะมันเสียงไปอนัตตานะต้องเข้าใจซะก่อนนะเพราะฉะนั้นไอ้ตัวทุกข์จากเสียงที่ไปหลงเอาจริงเอาจังกับเนื้อเรื่องที่เสียงปรุงแต่งเป็นเป็นวจีสังขารแล้วกันในแง่ไม่ดีมันก็ดับไปแล้วเพราะสังขารมันไม่เที่ยงมันดับไปอย่างนี้เป็นต้นนะก็ ทุกข์จากเสียงก็เป็นอนัตตาอย่างนี้นะ ก็ไม่รู้จะไปมีโทสะอะไรอย่างนี้เป็นต้นก็ละโทสะหรือเสียงธรรมดาเสียงนกร้องเสียงรถวิ่งผ่านแถวนี้ไหมก็เป็นอทุกขมสุขอย่างนี้ หรือเสียงฝรั่งพูดฟังไม่รู้เรื่องนะชาวสวิตพูดกับหลวงพ่อเนี่ย ก็เป็นกลางๆเห็นไหมเป็นอุเบกขา ก็เป็นอนัตตาก็เลยสิ้นราคะโทสะโมหะนะทีละช่องนะจากกลิ่น จากรสจริงๆแถวนี้มันก็มีกลิ่นบ้างนะเพราะเขาทำฟาร์มเขาก็มีปุ๋ยคอก ฉุนๆจมูกเหมือนกันนะหลวงพ่อก็ได้กลิ่นอยู่เรื่อยๆโชยๆมานะ ดังนั้นถ้ามีสติรู้เท่าทันแล้ว จมูกเป็นอนัตตากลิ่นเป็นอนัตตาฆานวิญญาณเป็นอนัตตาเห็นไหมตั้งสติอย่างนี้ไว้ ในฆานสัมผัสก็เป็นอนัตตาสุขจากกลิ่นเช่นอาจจะมีกลิ่นดอกไม้หอมอย่างนี้นะ สุขนั้นก็เป็นอนัตตาก็ไม่มีราคะ กลิ่นฉุนๆของปุ๋ยคอกก็ได้ มีระคายเคืองบ้างเป็นเป็นทุกข์ก็ไม่มีโทสะนะนะจากละไม่มีราคะโทสะโมหะจากจากกลิ่นแล้วกันจากรสชาตินะ กินอาหารอร่อยนี่ ฝรั่ง ที่ให้บ้านพักก็เอาเชอรี่มา ถวาย วันนี้ก็เอาแตงโมมาถวายนะเอามาถวายใช่ไหม นั้นจากรสชาติหลากหลายเนี่ยแหละ ที่ให้รสชาติก็เป็นอนัตตา นั้นไอ้สุขเวทนาจากรสชาติมันก็เลยเป็นอนัตตาก็ไม่มีราคะกับสุขเวทนานั้นคือไม่ได้ไปสยบมัวเมาสรรเสริญนะ ทุกเวทนาจากรสชาตินะ อาจจะ เผ็ดบ้างอะไรบ้างตามภาษาของ การปรุงแต่งของรสชาติแล้วกันนะมีทุกข์ก็ ไม่ได้มีไม่ได้มีโทสะเห็นไหมนะก็มีกลางๆรสชาติกลางๆก็ไม่ได้มีโมหะนี้ นะทั้งสัมผัสกายก็แล้วแต่นะอย่างแสงแดดใช่ไหม ฝรั่งก็ชอบนะอุ่นๆมีสุขเวทนาแต่ก็ไม่ได้มีราคะอย่างหลวงพ่อก็สายลมโชยเบาๆมีสุขเวทนาแต่ไม่ได้มีราคะ แดดร้อนเข้าทางหน้าบ้างนะมีทุกข์บ้างนิดหน่อยแต่ก็ไม่ได้มีโทสะกับสัมผัสกายนะแต่ก็ไม่ได้มีโมหะตัวที่สำคัญที่สุดเลยล่ะตัวเนี้ย เพราะว่าทั้ง ห้าช่องทางเนี่ยมันเกิดทั้งวันเลยนะเสียงมันจะแปรปรวนไปทั้งวันเลยถ้าตั้งสติไว้ดีนะเสียงที่กระทบกัน จากผู้คนจากเสียงนกร้องเสียงรถวิ่งผ่านเสียงก๊อกแก๊กเนี่ยเราจะสังเกตว่าเสียงนี้มีทั้งวันถ้าตั้งสติดีที่ดีนะว่าเออเสียงที่ให้ความสุข มันก็เป็นอนัตตาจะไปมีราคะกับมันทำอะไรเสียงที่ไม่พึงประสงค์บ้างในบางเวลา มันก็อาจจะเป็นทุกข์บ้างนิดหน่อยนะแต่ก็ไม่ได้มีโทสะกับมันเพราะมันเพราะมันเป็นอนัตตาไงนี่เป็นต้นนะจะถึง เสียงที่เป็นกลางกลางที่หลวงพ่อเล่าเนี่ยอันนี้ตั้งสติอย่างนี้ตัวสำคัญสุดท้ายเนี่ยตัวตัวที่หกเลยนะ ที่พระเจ้าท่านตรัสว่ามันเป็น รสอร่อยที่สุดของเวทนาหรือเป็นความอัสสาทะชั้นเลิศที่หวานหอมที่ดีที่สุดเลยของเวทนา เห็นภาพไหม ตัวนี้แหละที่มันสามารถจะควบคุมได้อย่างเช่น ทำอารมณ์ที่ท่องพุทโธพุทโธพุทโธเห็นไหมหรือจงเป็นสุขเถิดจงเป็นสุขเถิดมันจะให้สุขเวทนาง่ายนี่เราจะระมัดระวังเลยว่าอ๋อไอตัวห้าตัวนี้มันควบคุมยากไอตัวที่หกนี่พอจะควบคุมได้ในเรื่องเป็นเรื่องสุขเวทนาใช่ไหมคือทำอารมณ์เนี่ยก็ ถ้าไปปรุงร้ายมันก็จะเกิดทุกขเวทนาอย่างนี้เป็นต้นเรียกว่าทำในใจเรื่องไม่เป็นดังใจกับรูปเสียงกลิ่นรส สัมผัสกายถ้าทำในใจไม่เป็นดังใจงั้นน่ะเดี๋ยว ไอ้ไอ้โทสะมันจะเกิดเห็นไหมเพราะไม่ไม่ระวังไงไอ้ไอ้ทำอารมณ์ตัวนี้หรือเป็นนึกปรุงแต่งร้ายจากเสียงที่ดับไปแล้วว่าพูดงี้หมายความว่ายังไงใครถูกใครผิด ใครดีใครชั่วเห็นไหม นี้มันก็จะปรุงร้ายจากธรรมอารมณ์แล้วนี่จะเป็นทุกข์นะ จะเป็นทุกข์ถ้าไม่ฉลาดนะนี่ถ้าฉลาดที่พระเจ้าตรัสเนี่ย สุขชั้นเลิศเลย รสอร่อยชั้นเลิศของเวทนาเนี่ยก็คือตัวการที่ใช้ธรรมอารมณ์ให้เป็นประโยชน์เราพวกเราไปพิจารณาดูก็ได้อย่างพุทโธเห็นไหมนี่ควบคุมได้ไหมควบคุมได้แล้วก็ถ้าพุทโธแล้ว แน่วแน่อยู่กับพุทโธ จงไปสุขเถิดแล้วก็แน่วแน่อยู่จงไปสุขเถิดท่านตรัสเนี่ยอย่างเด็กที่เจริญเมตตาเนี่ย บาปกุศลเนี่ยทุกข์จากบาปกุศลจะเกิดขึ้นกับเด็กคนนั้นบ้างไหมหนอนี้ พระภิกษุก็ตอบว่า บาปอกุศลทุกข์จากบาปกุศลจะเกิดขึ้นแก่ผู้เจริญเมตตาได้อย่างไรเห็นไหมเราจะเก็ตแล้วอ๋อเข้าใจแล้ว ไอ้ตัวธรรมอารมณ์ที่สามารถที่จะควบคุมได้ที่ทำให้เกิด สุขชั้นเลิศขึ้นมาตามตามแต่ละระดับนะตามแต่ละระดับที่ว่าไอ้ไอ้ห้าตัวนี้ควบคุมไม่ได้แต่ตัวที่หกเนี่ยธรรมอารมณ์นี่ควบคุมได้ อย่างหลวงพ่อยกอย่างเมตตาแล้วกันนะภาวนาไว้เจอใครอย่างฝรั่งเดินผ่านก็จงเป็นสุขเถิดเนี่ย เจอ สรรพสัตว์ นกบ้าง เก้งกวางบ้างกระรอกบ้างม้าบ้าง หงส์บ้างว่าที่หลวงพ่อพาดูเนี่ยนกเป็ดน้ำบ้างสาระก็จงเป็นสุขเถิดอันนี้ควบคุมได้ไหมควบคุมได้เป็นสุขนาชั้นเลิศนะที่ถ้าควบคุมในธรรมอารมณ์เนี่ยจน เป็นฌานอย่างเช่น พุทโธก็ดีนะ จงเป็นสุขเถิดก็ดีดูลมหายใจก็ดีเห็นไหมอันนี้เป็นธรรมอารมณ์ทั้งหมดนะเป็นธรรมอารมณ์ทั้งหมดอย่างนี้ก็เป็นวิตกวิจารปิติสุขเห็นไหมมันเกิดจากวิเวกแล้วแลอยู่อันนี้ พระพุทธเจ้าก็ถือว่าเป็นเวทนาที่ ปราณีตกว่าเวทนาห้าตัวนั้นซึ่งควบคุมยากนะอย่างมีเสียง เครื่องบินมีเสียงระฆังโบสถ์อันนี้ควบคุมไม่ได้นะแต่ถ้าไม่ฉลาดเนี่ย ไปไม่พอใจกับเสียงเครื่องบิน หรือไปไม่พอใจ กับเสียงระฆังว่าตอนนี้จะ ต้องการความสงบอย่างนี้นะอันนี้จะไปหาเรื่องนะจากธรรมอารมณ์เห็นไหมไปไปปรุงร้ายขึ้นมาแล้วเห็นไหมจากเสียงเครื่องบินเสียงระฆังอย่างนี้ก็ระมัดระวังระมัดระวังตัวนี้ถ้าใช้ตัวธรรมอารมณ์เนี่ยในการ เข้าฌานในการเข้าฌานอย่างเช่น พุทโธซะอย่างเช่นก็จะมีปัญญาเท่ากับแม่น้ำหนึ่งสายละสามารถ กำหนดบทบาทของกรรมกับตัวเวทนากรรมคือเจตนาไปที่ตั้งของเวทนาเนี่ยสุขทุกข์ตัวนี้เห็นไหมจากตัวธรรมอารมณ์เนี่ยแหละก็ก่อ รู้แล้วหลวงพ่อเล่าเรื่องปฐมฌานเลยนะอยู่ฌานที่สองนะอันที่สองก็มี ปิติสุขอันเกิดจากสมาธิแล้วแลอยู่เห็นไหมมีความสุขไหมมีความสุขทุกตัวเลยนะตั้งแต่ฌานที่หนึ่งแต่ฌานที่สองปราณีขึ้นเป็นความสุขที่ปราณีขึ้นไปอีกอย่างนี้อันนี้ควบคุมได้นะจากตัวธรรมอารมณ์ พอขึ้นฌานที่สามนะ เป็นผู้อยู่อุเบกขาได้ยินเสียงดังนะ หรือมีคนเดินผ่านนะก็ไม่ปรุงดีปรุงร้ายไงอุเบกขาใช่ไหมไม่ปรุงดีปรุงร้ายมีมีสติระลึกรู้เนี่ยรู้สึกตัวตั้งแต่ศีรษะจรดปลายเท้าเนี่ยแต่เท้ากระทบพื้นก็ไม่ใช่ที่สวิตเซอร์แลนด์ไม่ใช่ที่เยอรมันไม่ใช่ที่พิจิตรพิษณุโลกเพชรบูรณ์หรือเมืองไทยหรืออังกฤษรัสเซียที่ไหนเห็นภาพรู้สึกตัวอย่างนี้ เนี่ยก็ มีความสุขด้วยนามกายในฌานที่สามมีความสุขไหมมีความสุขทุกอันนะมีความสุขทุกอันพอขึ้นฌานที่สี่เนี่ย ละสุขละทุกข์ในกาลก่อนเสียได้นะละความดีใจเสียใจกับเรื่อง รูปเรื่องเสียงที่ไม่เป็นดังใจแล้วกันนะเสียงนินทาว่าร้ายเสียงสรรเสริญอะไรก็ไม่ต้องไปดีใจเสียใจแล้วเพราะมันดับไปแล้วไอ้พวกเวทนาห้าตัวเหล่านั้นเนี่ยเห็นไหม เนี่ยเขาเรียก ละสุขละทุกข์ ละความดีใจเสียใจในกาลก่อนเสียได้เนี่ย สติเป็นธรรมชาติที่บริสุทธิ์เพราะอุเบกขาอันนี้เป็นเวทนาชั้นเลิศขึ้นอีกนะรายละเอียดจากธรรมอารมณ์เห็นไหมจากธรรมอารมณ์ เมื่อละสุขแล้วโดยทั่วไปนะก็จะไม่มีราคะเมื่อละทุกข์แล้วโดยทั่วไปก็จะไม่มีโทสะเห็นไหมนิพพานคือความสิ้นราคะโทสะโมหะแต่ไปติดที่อุเบกขานี่ไงนี่ถ้าเข้าใจว่าอุเบกขาเนี่ย ก็ไม่ใช่ตัวตนนะพุทธเจ้าตรัสอย่างนี้นะ ว่าวิญญาณที่ไม่มีอุเบกขาเป็นอุปทานจะนิพพานเห็นไหมพอละอีกตัวหนึ่งอย่างนี้เป็นต้นนะก็จะเห็นภาพแล้วว่า แม้แต่ใน เวทนาตัวที่หกคือจากธรรมอารมณ์เนี่ย มีสุขเกิดขึ้นในการเข้าฌานก็แล้วแต่นะ ก็ละราคะมี ปฏิฆะทุกๆเล็กๆน้อยๆเกิดขึ้น ก็ไม่ค่อยมีแล้วแหละเพราะว่ามันไม่ได้ปรุงร้ายแล้วกันนะอาจจะ ปวดแข้งปวดขาบ้างนั่งภาวนาก็ไม่มีโทสะอย่างนี้นะอุเบกขาเกิดขึ้นก็ไม่มีโมหะก็เป็นปฏิปทาที่สบายต่อนิพพานในช่องทางที่หกนะ ที่หลวงพ่อเน้นช่องทางที่หกนิดหน่อยเพราะว่า ช่องธรรมอารมณ์เนี่ยสุขทุกข์ช่องเนี้ย สามารถที่จะ ควบคุมได้ที่ที่ที่ว่าเอาใจที่เคยไปฝากไว้กับรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสกายแหละย้ายเอามาฝากไว้ในฌานก่อนเห็นไหมแล้วในฌานเนี่ยพุทโธพุทโธพุทโธเนี่ยควบคุมได้แต่เสียงภายนอกควบคุมไม่ได้นะ มันก็เลยต้องมีการฝึกฝนการฝึกฝน ในการในการภาวนาในการปฏิบัติอันนี้ถ้าผู้ปฏิบัติฟังแล้วเริ่มจับทิศทางได้นะก็จะได้เห็นช่องทางว่าการเข้าใจโครงสร้างของ ปฏิจจสมุปบาทที่ทำให้เกิดไอ้ตัวสุขทุกขเวทนาจากหกทางเนี่ยถ้าเข้าใจแล้วเนี่ย สุขเวทนาเกิดขึ้นไม่มีราคะทุกขเวทนาเกิดขึ้นไม่มีโทสะทุกขมสุขเกิดขึ้นไม่มีโมหะนะก็เรียกว่า นิพพานก็คือสิ้นราคะโทสะโมหะนะ ขอ อำนวยพรให้พวกเรานำหลักปฏิบัตินี้มาใช้ กับชีวิตประจำวันนะให้ได้ถึงมรรคผลนิพพานในชาตินี้ด้วยกันทุกคนทุกท่านเถิด ขอเจริญพร